นะครับ 5-3-2 นะครับในวันนี้ผู้รักษาประตูเป็นนฤทธิ์ทวีกุลนะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมาในระบบ 3-5-2 นะครับผู้รักษาประตูเป็นศิวรักษ์เทศสูงเนินครับส่วนบุรีรัมย์ก็ชนะนครราชสีมามาได้ครับ2-0ครับ
ครับเกมเริ่มนะครับบุรีรัมย์เขี่ยก่อนครับทีมเยือน จะเปิดขึ้นไปครับธีรทร ปั่นโด่งเข้ามาได้โขกลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับ เดียโก้
6ครับดิโก้หรือซันโตครับจังหวะเปิดลูกนี้ครับของธีรทรบุญมาทันครับแล้วเทคตัวนี่ครับ มีตัวขวางอยู่นะครับของบางกอกกล๊าสแต่ว่าดิโก้หรือซันโตนี่ก็ยัง
ประกบตัวตุ้มไม้ติวเดียวโก้ยิงเลยครับตรงนี้ออกมุมแคบอ้าวเรียบร้อยครับ 1-0 โอ้โหบอล ตกพื้นแล้วก็หลุดเข้าประตูไปครับว่านฤทธิ์ทวีกุลพลาดครับ เมื่อบอลตกพื้นแล้วจังหวะนี้รับลำบากครับหลุดเข้าไปเลยครับ 1-0
โอ้โหเป็นจังหวะถือว่าส้มหล่นของดิโก้หรือซันโตเลยนะครับจังหวะนี้ยิงแบบ half volley นะครับบอลโอ้ตกพื้นนฤทธิ์ทวีกุลนี่โอ้โหไป นอนปัดแล้วนะครับไปทำพุ่งปัดแต่ว่าโอ้โหบอล ไม่ถึงเลยครับเข้าประตูไปครับสุดท้ายนี่ก็เป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับทีที่32ครับดูจังหวะเนี่ยครับพลิกแล้ว half volley ด้วยเท้าขวาเลยหมุนตัวยิงครับโอ้โหบอลตกพื้นครับ ดูครับหมุนกลับตัวแล้วยิงด้วยเท้าขวาเลยครับแล้วบอลมาตกพื้นครับอ่านจังหวะผิดครับนฤทธิ์ทวีกุล โอ้โหเป็นประตูขึ้นนำของ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ
คือจังหวะนี้ไปปล่อยบอลให้บอลตกพื้นนะครับนฤทธิ์
ครับ
มาเชน่าแต่คือกลับมาธีรทรหักเข้าในมาเดียวโก้อีกแล้วดีตรงนี้ต้องปัดไว้ได้ครับหน้านฤทธิ์ แล้ว นฤบดินทร์ตัดเข้าได้เลือกเปิดยัดเข้ามาโอ้โหเปิดไม่ดีครับตรงนี้
เกือบได้ลุ้นประตูที่2ครับดิโก้หลุยส์ซันโตครับยิงด้วยเท้าขวาครับดูครับธีรทรบุญมาทันจ่ายไปแล้วก็จับด้วยขวาครับแล้วพยายามติดไซด์ก้อยครับจังหวะนี้โอ้โหบอลไซด์เห็นชัดเจนครับแต่ว่านฤทธิ์ยังพุ่งปัดไม่ได้ครับแล้วบอลไปถึง นะลืมบอลดินครับแต่ว่า
สุดเช้าปั่นโด่งขึ้นไปเอาครับเคลียร์มาบอลเข้าบางชนะยิงลูกนี้ไม่ตกกรอบโอ้โหหาบอลเล่แล้วครับลูกนี้ไม่ตรงกรอบ
กอกกาสเจ้าบ้านตำหลังบุรีรัมย์อยู่สู่ประตูตัวหนึ่งครับดูครับจังหวะ เป็นดิโก้หรือซันโตครับจับบอลแล้วก็กระดอนแล้วครับแล้วมาเข้าทางอาเชน่าครับแล้วพยายาม half volley เลยนะครับดูกดไปหน่อยครับบอล ออกข้างไปเลยครับ
เป่านกหวีดแล้วครับหมดครึ่งแรกครับบางกอกกล๊าส FC ตกเป็นฝ่ายตามหลังบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอยู่นะครับ 0-1 ในครึ่งแรกครับ รอดูว่า จะ เป็นอย่างไรครับอีก 45 นาทีเริ่มแล้วนะครับบางกอกกล๊าสเคลียร์ก่อนบ้างครับ
ในฟุตบอลภายในประเทศทุกรายการนี้พวกเขายังไม่แพ้ใครนะครับ
ครับมาแล้วยิงลูกนี้แล้วปัดไปชนคานเรียบร้อยครับ2-0โอ้โหนี่สวยงามมากครับ โอ้จักรพันธ์แก้วพรหม ยิงแบบนี้มุดคานครับปัดยังไงก็ไม่อยู่ครับนฤทธิ์โอ้
โอ้
2-0 เลยครับ
หมดสิทธิ์เซฟเลยครับจังหวะนี้ครับจักรพันธ์แก้วพรหมครับนาทีที่49นะครับยิงสุดสวยเลยลูกนี้บอลนี่กระดอนชนคานกระดอนลงพื้นข้ามเส้นไปเลยครับ2-0นะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับทีมเยือนบุกมานำบางกอกกล๊าส FC ครับจากคนนี้ครับจักรพันธ์แก้วพรหมครับโอ้โหเป็นประตูที่ถือว่าสุดสวยเลยทีเดียวครับดูครับจังหวะลูกทุ่มนะครับแล้วก็หม่งตั้งมาครับมาเชน่าจังหวะแรกนี่ก็บอลอยู่ที่จักรพันธ์เลยครับแล้ว มาให้กับมาเชน่ามาเชน่าก็หม่งตั้งมาให้จักรพันธ์ยิงลูกนี้ half volley เลยครับโอ้โหดูอีกครั้งครับนฤบดินทร์ครับทุ่มเข้าไปให้กับจักรพันธ์หม่งให้มาเชน่ามาเชน่าหม่งตั้งให้แล้วก็ half volley เลยลูกนี้ครับ สวยงามครับ2-0ครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับนำบางกอกกล๊าส FC ครับช่วงต้น ครึ่งหลังครับโอ้โหเป็นงานที่ยากเลยครับของทีมเจ้าบ้านบางกอกกล๊าสนะครับที่จะตาม หลังอยู่ตอนนี้ครับถึง2ประตูด้วยกัน
โอ้โหยิงแบบมันจริงๆครับจักรพันธ์แล้วก็ พลิกมาเดีโอโก้แหวก2เลยครับตรงนี้แล้วก็เปิดข้ามมาตวัดยิงลูกนี้ชนคานครับโอ้จักรพันธ์ ไม่ได้ประตูครับประตูที่3
ดูจังหวะนี้ต้องชมดิโก้หรือซันโตนะครับที่กระชากหลุดไป 2-3 คนน้องไม่อยู่แล้วก็เปิดมาให้กับจักรพันธ์แก้วพรหมได้ half volley อีกครั้งลูกนี้แต่ว่าบอลไปชนคานครับดูจังหวะเปิดนี่โหแม่นยำจริงครับนี่ลูกนี้ แปเน้นๆเลยครับจักรพันธ์แต่ว่าบอลไปชนคานครับได้แค่มองแล้วครับนฤทธิ์ทวีกุลแต่ว่าคานยังช่วยบางกอกกล๊าสไว้ได้
ประตูครับเกมรับนี่ก็ไม่อยากจะเสียเพิ่มของการเอาจ่ายทะลุขึ้นมามาเชน่าหลุดมาแล้วเข้าในกระโทษ มาเชน่าดึงรอโยกแล้วหาจังหวะยิงแล้วปัดลูกนี้ปัดข้ามคานครับโอ้โห ยิงแม่นจริงๆครับท่าน
แต่ว่าพอจะไปเนี่ยไปไม่รอดแล้วพอดี โชคดี บอลไปเข้าทางดิโก้หลุดซันโตนี่ครับจังหวะไว้เคลียร์นะครับของชาตรีแต่ว่านฤทธิ์ทวีกุล พุ่งปัดมือเที่ยวไว้ได้ครับ โอ้โหนี่หวังที่จะทำประตูที่2ในเกมนี้เหมือนกันครับดิโก้หลุดซันโตครับ
เสียทอน เปิดโด่งเข้ามาได้โคก1-1 3-0ครับโอ้จูเนส ประกบไม่อยู่ครับปวินวัฒน์ตัวใหญ่กว่าเยอะครับจูเนสนี่เบียดเข้ามาแล้วยืน แม่จังก้าโหม่งบอลเข้าไปเลยครับ โอ้นำห่างครับตอนนี้บุรีรัมย์ยูไนเต็ด
นะครับ3-0ครับจากลูกมงของอาเดสตูเยสนะครับนาทีที่60ครับหมดสิทธิ์เซฟเลยครับนฤทธิ์ทวีกุลโอ้โห ลูกนี้ต้องชมธีรทรบุญมาทันครับเปิดมาพอเหมาะพอเจาะพอดีเลยครับมาเข้าทางคนนี้ครับอเดสตูเยสครับดูเหมือนไม่มีใครประกบปล่อยให้ตูเยสนี่ขึ้นมาโมงแบบง่ายๆเลยครับดูจังหวะเบียดลูกนี้ครับมีชาตีครับแต่ว่าโอ้โหนี่ครับชาตีไม่ได้กระโดดเลยครับโอ้โหหาจังหวะได้ดีกว่าครับตูเยสนี่ครับ
ไซส์ผิดกันเยอะเลยครับปวินวัฒน์เป็นคนที่กระโดดจังหวะแรกนะครับเนี่ยครับพยายามที่กระโดดไม่ถึงบอลแล้วดูจูเนียสเบียดกับชาตรีเซนนะครับคู่กลางพอดีครับในครึ่งหลังเอาจูเนียสคนเดียวไม่อยู่ครับ
โอ้โห ครับ สะใจเลยครับอเล็กซานเดอร์กามากุนซือของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับนำแล้วครับตอนนี้
คือชนะบุรีรัมย์ก็เปิดพื้นที่ให้หมอกการได้ขึ้นมาด้วยนะครับประสิทธิ์ตัดเข้ามาประสิทธิ์ไหลทะลุช่องมาติดนิดนึงเอาแล้วครับเข้าขวาแล้วยิงยัดลูกนี้ ไม่ได้ประตูครับเข้าข้างตะข่าย
จังหวะจ่ายธนสิทธิ์ครับแล้วจับบอลเข้า เต็มข้อเลยครับ ยิงลูกนี้นิดเดียวครับนี่ครับสไลด์บอลแล้วพลาดของซูรีครับไม่ถึงแล้วจังหวะม้วนตัวยิงลูกนี้ครับเจษฎากรเหมแดงเกือบไปเหมือนกันนะครับบางกอกกล๊าสเกือบ
เดียโก้ขยโยกเข้าไปหนีชาตรีเดี๋ยวก็ปั่นลูกนี้ข้ามคานโอ้
จังหวะนี้นี่กะจะ ยกบอลชิปข้ามหัวทางด้านของนฤทวีกุลนะครับแต่ว่า ไปเปิดลูกนี้ไปครับ
ดูจังหวะของเจษฎากรจะเปิดบ้าง เปิดเข้ามาลูกนี้ได้โขกแล้วก็ไล่มาครับเป็น1-3โอ้โหเนี่ยครับ แม่ทีเน่ทีเด็ดจริงๆครับลูกนี้มงถือว่าเด็ดขาดมากๆครับว่าสร้างชื่อขึ้นเป็นสกอร์ชีตสำเร็จแล้วครับอาริดาเน่ซานตาน่า
เอาจนได้เหมือนกันครับบางกอกกล๊าส FC ครับไล่มาแล้วครับ1-3ครับจากลูกโหม่งของอาริดาเน่ซันตาน่านะครับตัวสำรองครับลงมาดูครับจังหวะ เปิดลูกแต่มุมนี้แล้วนี่ครับเทคตัวคนเดียวโหม่งตรงตะข่ายครับธีรทรบุญมาทันนี่ยืนอยู่นะครับแต่ก็พยายามเทคตัวโหม่งนี้ก็ไม่ถึงเหมือนกันเลยครับเอาครับพอได้ลุ้นเลยครับดูจังหวะอีกครั้งครับกฤษฎากรเหมแดงครับเปิดด้วยขวาแล้วก็นี่ครับเทคตัวขึ้นโหม่งไม่มีใครประกบครับโกชุนกีนี่ปล่อยให้ซันตาน่านี่เทคตัวเดี่ยวๆเลยครับแล้วก็โหม่งลูกนี้ได้ดีเลยครับไล่มาครับ1-3บางกอกกล๊าส FC ครับจากอริดาเดซันตาน่าครับในนาทีที่81ครับ
โอ้เป็นนักเตะที่ชัวตัวแล้วยังสูงใหญ่แล้วนะครับแล้วลงแล้วลุกโด่งได้เดือบดินลูกนี้ต้องรีบช่วยเคลียร์ครับสุรีอ้าวดีด้วยลาเฟลล็อกมาหลบมาลาเฟลแล้วก็ยิงโอ้ ยิงออกไปเองครับลาเฟล
โอ้โห
ทุกอย่างดีหมดแล้วครับโอ้ตายตอนจบ
ยิงบทเกินไปครับดูครับจังหวะนี้ได้บอลแล้วดูครับหลอกจังหวะนี้ชาตรีนี่เสียส่งไปแล้วครับแล้วโหนี่มุมกว้างมากครับด้านซ้ายมือนี่ก็โหว่างครับแต่ว่าตัดใจเลือกที่จะยิงมุมแคบลูกนี้นะหักเกินไปครับสุดท้ายออกหลังไปครับโหน่าเสียดาย
ครับก็ หมดเวลาครับคู่นี้ บางกอกเอฟซีก็แพ้ต่อบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไป1-3ครับทีมเยือนบุรีรัมย์เข้ารอบเดินหน้าสู่รอบ8ทีมสุดท้ายต่อไปนะครับแล้วก็ไปดูกันจับฉลากว่าเขาจะเจอใครในรอบหน้าครับ วันนี้ครับก็หมดเวลาครับสำหรับการสดฟุตบอลคู่นี้ครับคุณสนยศแดงยวนผมนุสรณ์เสียพันธ์ครับลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ